ตาตัวไหน
เพราะตุ๊กตาตัวนั้นมันล็อกไม่ได้ มันมีตัวเล็ก
มันมีอีกตัวหนึ่ง สีจะพังๆจะอยู่เนี่ยอาจารย์
เออนี่ เอานี่ใส่ข้างนี้ แล้วก็ยึดไม้ ให้ตั้งให้มันตรงกลางแล้วก็ยึด
ได้ยินกิตติศัพท์มานาน
จริงว่าแผ่นเนี่ย จะเป็นอลูมิเนียมเป็นอะไรก็ได้นะแผ่นเหล็กอะไรได้หมดนะ
มาแล้วก็ไม่ไกลนะ
ง่ายผมว่า
ถ้าไม่หลง
ก็ ถ้าผมเคยไปเพชรบูรณ์
ตัวนี้เราล็อก
ผมไปที่แยกอะไรนะ
คือเอาหาง
ลาหุน
ล็อกไปก่อนล็อกไปก่อน
ถ้าถ้าเรา
ให้มัน
ก็ได้ก็ใช่
ให้มันอยู่ตรงกลางอย่าให้มันชน
นั่นแหละก็ไม่จากจากที่ไล่ผมวิ่งไปแยกลาหุนไม่ถึงชั่วโมง ที่ชุมพร
ขอเกียวปล่อย
ขนาดรถผมแก่ๆนะครับ
เก็บปล่อยเก็บปล่อย
มีรูปกันหมดแล้วมีเบอร์ด้วยไม่ยอมทำรูปเบอร์
รูป
ไม่ยอมเบอร์ติดข้างทางอ่ะ
มีใครห้ามไม่ให้ขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเห็นรูปแล้วแจ๋วเลยแหละ
เออมีใครไม่ให้ขึ้นไปหรือเปล่า
พอเห็นแล้วรู้เลยเนี่ยหัวอย่างเงี้ย ไม่ไม่พ้นแน่
ไม่มีใครชอบเดินแบบเลย
อ๋อทำหักแล้วเดินหนีโอ้โหคนเรา
คนละมุมเลยอ่ะพอทำพังเราอ่ะ
ถ้าพี่เดี๋ยวรูปไปติดต้องทำผ้าดำคาดตรงตาด้วยค่ะ
ใครเห็นผ่านตาแวบเดียวแหละทีเดียวแหละ
ไปเลย
ไอ้คนนี้แหละ
จำได้เลย
กูยิงไม่ผิดตัวเนี่ย กาแฟนะครับพี่
ไอ้พูดถึงยิงยิงเนี่ยผมว่าต้องซื้อเสื้อต่อให้ผมตัวแล้ว
ใช่เขาจะยิงอาจารย์ก่อนไม่ยิงผมหรอก
กูทำแก๊สได้ด้วยมั้ยปตทมาบอกเออผมจะมาให้ทุนอาจารย์ทีบอกช้าไปแล้วกูทำเสร็จแล้ว
พออย่างเดียวไม่พอดิเดี๋ยวการไฟฟ้ามาอีก การไฟฟ้ามาการประปามาอีกมาเอาน้ำกูไปใช้
เดี๋ยวไอ้ธรรมดาเนี่ย
เดี๋ยวกรมชนมาอีก
เอาน้ำกูไปผลิตไฟฟ้าหมดเลย
ตายเลย
เอ้ย
แล้วตัวนี้ยังไง
แล้วก็เอานี่สวม
ผมรู้แล้วว่าอาจารย์ทำไมไปสร้างศูนย์ไว้หลายศูนย์ที่ลี้ภัยแก
ที่ลี้ภัยตอนแก่
แล้วแล้วแกก็ค้นพบว่าของผมน่ะเหมาะเป็น safe house ที่สุด ทางเข้าทางเดียว
งงมากเลย
ทางออกได้หลายทาง
ทางออกได้หลายทาง
ทางลงเยอะ กันไม่ถูก
เขาคอนี่ยิงคุณโอ้
คือทางออกนี่คือลงป่าอย่างเดียวครับ
โอ้โหแบบ
วิ่งป่าราบเลยครับ
ไอ้ผมไปทดลองหมดแล้วว่ารถติดอยู่สองที่แล้วรู้แล้ว
แล้วแกขับลงไปเฮ้ยอยู่ไหนวะมาดึงรถผมหน่อย ลงไปในศูนย์ผม ลงได้ขึ้นไม่ได้
เอ้า
เอาเอาไปดูก่อน
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสิครับ
ไม่ใช่อันมันต้องเห็นเดี๋ยวหมุนหาหมุนหาเหมือนกันเอาตอน center
มันมี mark ไว้
อีกทีอีกทีนึงเอา mark ไว้อยู่อีกทีนึง
mark ไว้ไหม
เออทางเนี้ยถูกแล้ว
ทางเนี้ย
ยังไงก็ต้องถูก
ไม่ใช่ประชาธิปัตย์มันก็เข้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทำเข้าพร้อมๆกันดิ
เดี๋ยวใจเดี๋ยวหักอีก
เดี๋ยวหักแตกเอาขึ้นขึ้นมาเอาขึ้นมา
มีเรื่องประกอบ
เร็วเร็วเร็วเอาขึ้นมา
จะได้รู้ว่าวิธีซ่อมไม้ไม่ไม่ถ้าให้ดีครับหมุนไอ้นี่ให้หลวมครับ
เออเนาะ
แล้วก็จะโยกได้
ได้
ใช่
โอเคแล้วครับ
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโอเคโอเคอย่าตอกแรง
เวลา
อย่าตอกแรงใจเย็น
เวลาเทคนิคง่ายนะคือไปจ้างร้านเหล็กนะตัดแล้วก็เจาะรูไว้ให้เสร็จ
เอาทีห่างขนาดไหนล่ะ
พวกนี้ก็จะมี
เลื่อนลงไปอีกไหม
เจ็บไปหน่อย
อ่าเนี่ยแล้วเราเอาตรงนี้ล็อก ล็อกกับไม้ตรงนี้ แล้วตัวนี้มันจะมีตัวล็อกเห็นไหม ล็อกกับเพลาเพราะนั้นมันจะขึ้นกับลงแล้วแผ่นเหล็กมันจะตามขึ้นมาด้วย
จะแรเบอร์สิบแร
เพลามันจะตามขึ้นมาด้วย เพราะนั้นเราใช้ตัวล็อกตัวเดียวก็พอ
จีบกัน
ตัวปล่อยฟรีไหม
ล็อกล็อกตัวไหนครับอาจารย์ ตัว
เนี่ยตัวนี้มันจะมีที่ล็อกเพลา
ครับ
พอเราล็อกเพลาเสร็จไอ้ตัวนี้ล็อกกับไม้พอเราขยับขึ้นขยับลงแม่แผ่นเหล็กไม่ตามขึ้นมาด้วย
อ๋อ
ก็ขยับแม่เหล็กได้
นู่นนะนู่นเปิด
ดูที่วนเอาให้แบบระยะชิดที่สุดเลย
เราก็ขยับขยับขดลวดเข้าไปในแม่เหล็กได้ค่อยๆขยับเข้าไป
เปรี้ยวกาแฟป่ะ
ปรับได้
ผมกินแล้วครับ
นี่นะ
จริงๆถ้าเป็นอย่างนี้สองตัวก็
นี่เนี่ยตัวนี้
ปรับได้ทั้งสองข้าง
เราติดไอ้ตัวนี้มันนั่นไปหน่อยนะนี่
เราติด
ไอ้ตัวนี้มัน
ไม่ไม่เดี๋ยวเราขยับเดี๋ยวเนี่ยลายน็อตเนี่ยเราค่อยๆขยับมันดันมันออกได้แต่เราต้องล็อกตัวนี้ก่อนล็อกตรงนี้ให้เพลามันติดก่อนมันจะได้ขยับแผ่นเหล็กได้ไงขยับ
หกเหลี่ยม
เจาะ
เดี๋ยวหกเหลี่ยมมา
อยู่อยู่ข้างหลังในกล่องครับ ในกล่องครับ มันโดนมันมีแผงอยู่แผงหนึ่งทอดมาแล้วครับ
เฮ้ยมันติดอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
อีกอีกอีกด้านหนึ่งครับ
ไปทำแบบอื่นก็ได้นะ
ครับมันจะมีแผง
ไม่ว่ากัน
ในช่องนั้น
ถ้าแบบนี้มันจะได้ขยับขึ้นขยับลงได้
นะครับมันจะมีทั้งแผงอ่าครับอยู่ในนั้นครับ
ผมบอกแล้วว่าให้ใส่
เออนั่นแหละ
เขาสะสมไว้เยอะ
ทำตัวนั้นเลย แต่อันนั้นมันถี่อ่ะ
อันนั้น
คอยคอยคอย
อันนั้นเราใช้แม่เหล็กสองชั้น เดี๋ยวให้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ให้ดู
นี่ตั้งศูนย์
ยันยันขึ้น
อันนี้ตั้งศูนย์
ตัวนี้มันเป็นเหล็กเราเพิ่มเป็น
สองชั้น
คือจะได้ไม่ต้องไปพึ่ง
หารูเจาะรูไว้หลังโจ้
ไฟก็จะมากกว่า
พึ่งมือเราเองนี่แหละ
ไม่วัดก่อนไหมแม่สองต้องวัดก่อนไหม
Generator
ขยับทีละนิดทีละนิด
นี่
ของแท้อาจารย์ไอ้
เป็นเวลาเสร็จแล้ว
Generator
เนี่ยเราก็ขยับแม่เหล็กได้ เนี่ยเราหมุนปั๊บ แอล อี ดี ติดนี่กดเดียวนะ แอล อี ดี นี่สามโวลต์นะ ตัวนี้ที่พิเศษเพราะว่าเราสังเกตไม่ไม่เหล็กสองชั้นนะ ซ้อนกันอยู่สองชั้น เราประหยัดเนื้อที่แล้วก็ตัดเหล็กให้เป็นรูปตัว U เอาตัว E มาตัดเป็นตัว U ใส่ขดลวดตัวนี้ข้างในข้างนอก มันก็จะประหยัดเนื้อที่ลงนะฮะแล้วก็ทีนี้เทคนิคที่ เหล็กที่เป็นรูปตัวยูนี่นะมีข้อดีปกติเหล็กรูปตัวยูจะตั้งอย่างนี้ใช่ไหม แม่เหล็กเหนือที่อยู่ตัวนี้ใต้อยู่ตัวนี้นะ เวลากระแสไฟฟ้าลงมันจะลงด้านนี้เหนือใต้ด้านนี้เราเอาสองขดนี้มาสอนซีรีส์กัน จะได้ไฟเป็นสองเท่านะแต่พอแม่เหล็กมันออกไปนะ มันจะเกิดเขาเรียก eddy current นะ กระแส eddy current มันจะวิ่งลงมาข้างล่าง ข้างนี้ก็วิ่งลงมาข้างนี้วิ่งลงมามันจะลบกันกลายเป็นศูนย์
นิ่มเลยทีนี้
เพราะนั้น generator จะไม่หนืดนะฮะ มันจะเป็น generator ที่ไม่หนืดปกติ generator นะ gen ทุกตัวที่เราซื้อมาช็อตสาย แล้วจะล็อกเลยตัวนี้ช็อตสายใช้ได้นะครับ เป็นตัวเดียวที่ช็อตสายแล้วยังใช้ได้นะ มันเป็น generator รุ่นใหม่นะเขาเรียกเขาเรียก High Efficiency Generator เทคนิคก็คือพันเป็นรูปตัว U เท่านั้นเอง พันขดลวดเป็นรูปตัว U แล้วมันจะไปหักล้างกันเอง กับสนามแม่เหล็กที่เกิดพอสนามแม่เหล็กมันผ่านไปปั๊บเนี่ยมันจะเกิดกระแสย้อนกลับมันจะวิ่งลงไปข้างล่างแล้วเป็นลบกันเองนะเป็นศูนย์ เทคนิคแค่นี้เองนะ เนี่ย
ก็สงสัยพี่คันตรงนั้นแหละ
ตรงไหน ใช่มันอยู่ต้นนี้แหละ
ประมาณนี้
ที่มาอยู่ตัว
ผมหาวิธีอยู่ตั้งนานว่ามันจะปรับ เด็กผมว่ามันนั่งปรับผมว่าโอ้มึงทำอย่างนี้ยากแต่หามึงทำอย่างนี้อยู่ ปรับขยับออกขยับเข้า เพราะเราถ้ายิ่งเราตัดใกล้เท่าไหร่ก็จะแรงเท่านั้นแต่ถ้ากลับมากไปก็จะติดอะไรอย่างเงี้ยก็ขยับไอ้ทีนี้ยึดไม้นี่ด้วย
ยึดไม้ก่อนเลย
ยึดไม้ก่อน
มัน
ยึดตัวนี้ก่อน
เราต้องไอ้นี่กันใส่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 นี่กัน
ใส่
บูทข้างหน้า
เออยึดยึดตัวตัวนี้ก่อนตัวไม้ก่อน
มีนั่นไหมล่ะมี
มีน็อตตัวใหญ่
ยาวไหม สกรูตัวยาวแล้วก็
สกรูยาวแล้วก็เอาแหวนรอง
แหวนรองเอา
ก็ได้
น่าจะ
หรือว่าถ้ามีน็อตตัวใหญ่ก็ใส่
เจาะรูเลย
เจาะรูเลย
เลยไปเอาน้ำที่บ้านนู้นมาน่ะ
มีไหมนี่เนี่ยรังนี้
ใส่ขวดใส่อะไรก็ได้ ขวดในรถ
สกรูนิ้วครึ่ง
เอาขวดเกี่ยวมาน้ำเกี่ยวเข้าบ้าน
เอาท่านมาเดียว
ได้ฮะตัวนั้นได้
ยึดยึดสองรูนั่น
เจาะใช่ไหมครับ
ครับจะเจาะหรือว่าจะทำยังไงที่ไหน
น้ำเกี่ยวอย่างเยอะอยู่บ้าน
เพราะว่าถ้าเป็นสกรูมันหัวมันเล็ก
ขอแหวนหน่อยขอแหวนหน่อย
ไม่ว่าอย่างนี้ก็ต้อง
อย่าเคลื่อนดิครับ
เอานี่ดิเอามาร์ค
ดินสอนะครับ
ดินสอก็ได้
ไม่ยากไม่ยาก
ผมต้องแบบพิจูนแล้ว
ลองลองทำซะมั่งอย่าอย่าโม้อย่างเดียวครับลองลงมือซะมั่ง
อย่าดิ้นที่
อย่างนะ
กากบาทเลย
เอาเขาเขาจะออกมานี่เปล่า
ไม่ออกครับ
จอด
เขาบอกว่ารถพังแล้วครับ
นะ
อ๋อรถรถ
จวดเลยครับ
มีเออเดี๋ยวเอานี่ก็เลยมั้ง
มาข้างนอกดีกว่าไหมมาข้างนอกดีกว่า
มาข้างนอกก็ไม่มีรูให้เสีย
เอาอะไรยึด
จอคาเลยได้ไหม
ใหญ่ไปเปล่าครับตัวยึดเลยนะ
ได้
ใหญ่ไปครับ
โอ้โหแล้วปะจี้ไม่ดูอะไรเลยนะ
มา
กำลังคิดอยู่ครับพี่น้อง
เห็นไหมใช้อะไรใครก็ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละเพราะว่ามันมีน็อตจับอยู่เพราะว่าตัวนี้รูก็ใหญ่ด้วย
เออน็อตเออเอาเอาพอดีไหม
มีน็อตใหญ่ไหม
อย่ากดแดงได้แล้วแตกอีกทะลุไปถูกอะไร
กดแรงนะ
อย่าให้ทะลุโดนนะครับแผ่นข้างล่างนะครับ
เดี๋ยวแต่จะแต่ตรงนี้มันให้งานใหญ่เลยงานเข้าเลย
กดหน่อยก็ได้ครับพี่น้องครับดอกชื่อ
อย่าไปกดเหมือนครั้งสุดท้ายที่กลางคืนกันแล้วกันนะ
ใหม่ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ท่านนักวัฒนคยีเลย
ครั้งสุดท้ายปึ๊บ สว่างเขียว
อะไรลองหน่อยนะของ
ที่แรกไม่รู้ว่าจะเจาะอย่างนี้ไหมงั้นมากเสร็จ
นั่นเอาออกมาก่อนก็ได้
เออออก
ออกมาก่อนแล้วก็มาเจาะข้างนอก
มาดีๆนะ
ไปไงมา
ยอมเสียเวลาตรงนี้
ทำอะไรมา
โอ้
ระวังนะ
ไปเลยครับพี่น้อง
ด้วยแต่ที่จะเคาะให้เคาะข้างนอกจะเคาะให้ทำไม
ไอ้ที่มันแตก
เรียงอะไรนักหนาเราก็มันมองไม่รู้ดิเขาไม่เคยต้องมองขนาดหรอก
อย่างอื่นเดี๋ยวต้องมองเลย
ควงขวดเลยควงหน่อยคว้านคว้านคว้านหน่อยครับ
ควงจะไม่รู้
ดูดูก็รู้แล้วว่ามันถึง
ดูก็รู้แล้วว่ามันเป็น
ใช้คนถูกซะด้วย
จับดูจับจับนี้
ตอนแรกให้ทำก็ไม่ทำ
ก็ว่าแต่ที่
ไม่ไม่ไม่มันมันมีน็อตมันไม่ใหญ่ขนาดนั้น
เหรอ
เออเดี๋ยวมันจะ
รถเล็กใช่ไหมเร็วไปลากไปลากมาอยู่เนี่ยเอาอะไรล่ะ
ต้องบอกว่าสายมันมีสองเส้น
เอามาแล้วเสียบ
ตัวเมียมีไม่รอดตัวนั้นเนาะเออลังน็อตเออไม่ได้เอามาอีกแล้ว
เออเขามี
อาจารย์นี่แหละ
เหลือแต่ตัวเมีย
ไม่ได้เอามาวันนี้น็อต
พยักลองเอาอันนั้นไปดู
นะครับ
เออมันจะออกมาพอดีไหมเวลาแย่ไป
ครับเดี๋ยวหาตัวเมียให้เจอก่อนไม่งั้นจะได้ย้อน
ตัวเมียกันสองตัวจะไปกลัวอะไร
มันเข้าได้ปะ จะบังแน่มือนี่แน่แน่
จับไว้เห็นนะครับยังไม่ต้องแน่นนะครับ
จับไว้ก่อน
เดี๋ยวใส่แกนยากครับ
ดูหายากแต่เนาะ
ไม่ได้เลย
ก็ทายมาขึ้น
ฉันเลยไม่ได้ไม่กล้าช่วยอะไรใครเลยฉันก็ทำกระดาน ดูไปก่อน ทำกระดานน้ำไม่กล้าเลย
โอ้ลืมแม่ตามไอ้
เอ๊ะเอ๊ะ ไปข้าวไหม โอเค
น้ำมันน้ำมันมาถึงวันอะไรอีก นี่ก็จะเหลือ
อ่าโอเคพอก่อน พอตึง
ๆขันให้มันลุกลงไปจะได้ทำไปขาย
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาแบบแบบฟรีสไตล์เนาะ
ครับ
มาตรฐาน
อืม
โทรหาแกก็โทรไม่ติดอาจารย์
มันจะเลี้ยวมันยังไงก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้
เรามาบ้านนี้มันขึ้นมันก็โบดอยู่เลยเนาะ
มันไม่มีขึ้นนะ
แบบ
มันจะคือติดเนี่ย
ไม่เขายังไม่เลยเข้าบ้านเขาบอกผมว่าเขาอยู่บ้านดิน
ไม่ตรง
ถึงผักเลยบ้าน
เอาหันมามากลับมาเออ
แล้วถ้าเลยไปเขาผมบอกว่าไม่ต้องเลี้ยวไหนวิ่งตามทางลาดยางคือถ้าเลยบ้านเราไปมันก็ต้องไปไล่ผมเขตนั้นสัญญาณนั้น
เห็นวัดเราถอยหลังกลับมา
โอ้ย
เอาบอกเขาตรงไปเขาตรงเข้าไปในบ้านดินนั่นแหละ
ไม่ไม่เขาบอกผมเขาอยู่ที่อิงดอยฮะผมบอกว่าให้ตรงมาอย่างเดียว
ระวังแบบเป็นแบบพี่เมื่อเช้าตรงมาอย่างเดียวลงลงบ้านนา
ถึงบ้านนาเลยวัดพานเลย
ดีแล้วจะได้ไปเที่ยว
ไอ้นั้นน่ะคือผมไปดักรอแล้ว
ยังครับ
ยังไม่แน่เลย
น้ำเปล่า
ลองหมุนดูดิล่ะมัน
ไม่ยกมานี่เลยก้อย
ลองหมุนดู
ก้อยยกมานี่เลย
เออลองหมุนดู
โอเคไหมเปิดไหมเอ๊ะมันเบี้ยวว่ะ
ติดติด
แผ่นแผ่นเบี้ยวก็เปล่า โอ้ตัวแผ่นมันไม่ไม่ไม่ balance ครับ เนี่ยเห็นไหม เจาะยังนิดนึง
คนเจาะ center กลางไม่ได้ครับ อันนี้ต้อง
น่าน่าจะเป็นความผิดผมอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทิ้งไว้ให้แก้
ต้องไป
เนี่ยทำอย่างเงี้ยทีนี้มีทำกี่เช็ดกี่ชั้นกี่อะไรก็ได้
เราทำแป้นหันแป้นแต่งแป้นให้ได้ก็ได้เพราะว่าแป้นนี้เหมือนหน้านี้มันแคบอันนี้กว้างอยู่
เดี๋ยวไปแก้เอาไปแก้เอา
เดี๋ยวลอง
เนาะ
หมุนขยับเข้า
ไม่หมุนออกดีนะสองต้องหมุนข้างนั้นออก
อันนี้เข้า ข้างล่างเข้า โมดิฟายกันไป
ทีนี้ตั้งศูนย์ของเรา
ถามเกินสองคน แต่สามคนมันยุงกัน
มาแล้วเว้ย
เราออกไปรับให้ก็ได้
ปวดหลับ
ก็รู้แล้วว่า
อย่าไปขยับ
ครับพี่ครับครับผม ฮัลโหลครับ
ต้องจับบนอีกตัว
อ่าอ่าพี่อยู่ตรงไหนนะครับ
อย่าขยับนะเดี๋ยวขึ้นหาย
พยายามให้มาพยายามให้มาตรงหน้าโรงเรียนให้ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอ่าพี่อยู่ในตำแหน่งที่มีสัญญาณนะครับ อีกหนึ่งนาทีจะโทรหา อยู่ในตำแหน่งมีสัญญาณนะครับอ่าไปโทรเลย
วิ่งออกไปหน้าโรงเรียนน่ะ
หมดแล้วนะ
หนึ่งนาทีเล่นไก่ไว้
ศูนย์แปดหนึ่ง
อีกสักสองนาทีใครรู้
สองสามแปด
จะรีบไปโรงเรียนกันนะ
ศูนย์ศูนย์ห้าแปด
วิ่งมาเรื่อย
หกแปดหกแปด
วิ่งลงทางลุก
คนที่มาเนี่ยอย่างน้อยวิทยาต้องรู้จัก มะเดี่ยวต้องรู้จัก
อะไรนะฮะ
คนที่มาเนี่ยใช่ไหม
ผมไม่รู้จัก
มีเบอร์เราอ่ะ
เขาได้มาจากเน็ตอาจารย์นี่แหละ
เน็ตเน็ต
ไม่เดี๋ยวปกติก็ให้โทรโทรโทรเข้ามาก่อนนะถ้าผมจะให้ติดต่อตรงที่นี่ก่อน
เหยียบหน้าอาจารย์ก็มีเตรียมมัน
นี่ไงข้างหลังนี่น่ะ
เหยียบของหน้าดีเลยอาจารย์มาเหยียบไม่ออกเลย
คราวที่แล้วโอ้โห tag team กันมาสายบัวแต่งตัวรอเกอร์เลย
นั่งเลยข้างหลังไม่กินน่ะ
เดี๋ยวเราวัดโวลต์ดูก่อนก็ได้นะว่าถ้าไกลขนาดนี้โวลต์จะขนาดไหน
อันแด่
เราก็ต้องให้มันเป็นเชิงหลักเป็นเชิงวิชาการเอาไว้ก่อน
โอ้ นักวิชาเกินทั้งนั้นเลย
เราต้องพูดให้มัน
เราอยากรู้ไงเราอยากรู้
ที่แรกก็เป็นช่างกลเนี่ยเอาไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์
อ่าลูกเดียวไอ้ตัวนี้เราเข้าไปคิดทำอะไร น้ำฉีดเลยจวดเลยที่นี่ ตัวนั้นไฟน่าจะดีกว่าป่ะ
ทีเรซินบางไม่เสมอกันนะ
ไม่ใช่ไฟเอ็กมันโบกได้เหรอซ้ายขวาได้เหรอ
แผ่นเนี้ย
เอาแก๊ส steam
เออ steam
เจาะแกนกลางไม่เท่าเปล่า
แกนกลางด้วยแล้วก็เหล็กบิดหน่อยนึงด้วย